สวัสดีครับ วันนี้มี แอปเล่นเกมนะครับ ถอนเงินเข้า Paypal นะครับ ล่าสุดนะครับ ชื่อแอป Fruit Bonus นะครับ พิมพ์เข้าไปที่เข้าไปโหลดที่ Play Store นะครับ โหลดที่ Play Store นะครับที่ตัวนี้ครับ นะครับ Fruit Bonus นะครับ แล้วก็คลิก ในส่วน iOS ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ แต่ว่าของ Android เข้าที่ Play Store เลยครับ แล้วก็กดติดตั้งครับ รอสักครู่นะครับ อันนี้ทำพร้อมๆกันเลยนะก็ได้นะครับ เป็น เล่นเกมครับง่ายๆครับ ถอนเงินเข้า Paypal ครับ ครับโหลด ติดตั้งได้เลยนะครับ รอสักครู่นะโอเค แล้วก็กดเปิดนะครับ นี่หน้าจอ หน้านี้แล้วนะครับ Fruit Bonus นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับรอโหลดเกมง่ายๆครับ ไม่ยากครับเกมนี้ เข้ามาหน้านี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นอยู่2ส่วนนะครับ ส่วน ที่เพื่อนๆต้องทำครั้งแรกคือ รับเพชรเพิ่มนะครับ คือ เดี๋ยวผมเข้าตัวนี้ให้เดี๋ยว นี่ครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ที่ผมวงไว้นะครับ นี่ครับก็คือ ต้องกดตัวนี้ก่อนนะครับ กดเพื่อเอาโค้ดผมอะที่ ผมเดี๋ยวผมจะ ทิ้งโค้ดไว้ใต้ลิงก์นะครับ เอาโค้ดผมมาใส่ตัวนี้ก่อนครั้งแรกนะครับ แล้วจะพอใส่เสร็จมันจะขึ้นมานี่ครับ ได้เพชรเพิ่มนะครับ เพชรเพิ่ม ครั้งแรกที่เข้ามาครั้งแรกจะได้อยู่ที่700เพชรนะครับตัวนี้ แต่ว่าถ้าเราใส่โค้ดเราได้เพชรอีก300เพชรนะครับ แล้วก็ Paypal นะครับ เห็น Paypal ตัวล่างไหมครับ Paypal ตัวล่างตัวนี้นะครับ ก็คือ ตอนแรกจะไม่มีอะไรนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ คือจะไม่ขึ้น Paypal นะครับ ต้องทำการ ใส่โค้ดของผมก่อนนะครับ ถึงจะขึ้นอย่างนี้นะครับโอเค เรามากดเข้าไป นี่ครับ มันจะขึ้นอย่างนี้ อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือโค้ดนะครับ โค้ดผมนะครับ 97CRK76 นะครับ ของเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่มันจะไม่มีตัวนี้นะครับ มี Paypal นี้ครับ ไม่มีครับ มันจะเป็นช่องสำหรับใส่โค้ด Collet นะครับ ก็คือเพื่อนๆต้องเอาโค้ดตัวนี้นะครับ โค้ดผมก่อน โค้ดผม 97979 ตัวนี้นะครับ เนี่ยมาใส่ตรงนี้ ใส่ของเพื่อนๆนะครับ มันจะเป็นในเดี๋ยวผมไม่เอาภาพไปดูครับ มันจะเป็นโค้ดที่ต้องใส่ก่อนนะครับ เนี่ยเพื่อนๆก็ใส่ 97CRK76 แล้วกดตกลงนะครับ ก็คือโค้ดเลทมันจะอยู่ข้างๆเนี่ยก็กดเข้าไปเลย นะครับ แล้วมันจะขึ้น PayPal อย่างนี้นะครับ มันจะขึ้น เราสามารถถอนตังค์ได้นะครับ เข้าใจนะครับ ไม่ยากนะครับ ก็ถ้าเพื่อนคนไหน มีลิงก์อะไรก็ทิ้งไว้ใต้คลิปผมเลยนะครับ มีโค้ดนะครับ เพื่อนเพื่อนจะมาใส่กันต่อนะครับ ออกไปครับ คราวนี้ ง่ายๆครับ มีส่วนก็มีอันนี้ปิดเปิดไฟนะครับ ในตัวไฟสว่าง ตัวนี้นะครับ ปิดเปิดไฟเหรอ ใครอยากปิดเปิดไฟได้นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ปิดเปิดไฟ นะครับ ตัวนี้ setting นะครับ ตัวนี้เพชรนะครับ กับโค้ดอยู่ข้างบนนะครับ ตัวนี้ Paypal นะครับ ตรงนี้ก็คือ มีดนะครับสำหรับเล่นเกมนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรครับอันนี้ก็ YouTube สำหรับเข้าไปดูนะครับ ก็ไปดู YouTube น่าจะเป็น YouTube ของ เกมนี้ครับ วิธีการเล่นหรือไงเนี่ยผมเข้าไปดูแล้ว ก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเค ลองวิธีการเล่นก็ง่ายๆครับ กดเข้าตัวนี้ครับ กดเข้าตัวนี้ได้เลย กดตรงนี้ครับ กดตรงนี้ กดได้เลยครับ กดเข้าไป อย่างแรกนะครับ มัน จะให้เลือกครับ เลือกมีดนะครับ มีดจะมีหลายแบบนะครับ มี มีดนินจาดาวนินจาคลิกครับ อันนี้700นะครับ700ดาว นี่ครับเพชรตัวนี้นะคือ ลักษณะถ้าผมชอบตัวเนี้ย ผมต้องใช้700เพชรจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ก็คือใช้700ในการสุ่ม หรือว่า ผมจะดู วิดีโอ ผมจะได้ 2,503 เพชรนะครับ แล้วผมจะดู วิดีโอให้เลยนะครับ ทดสอบดูวิดีโอนะครับ กด add เข้าไปครับ ทดสอบดูวิดีโอเลยนะครับ อันนี้ผมดู VO นะครับ 2,500 นะครับ จะได้ 2,500 หรือเปล่าครับเดี๋ยวเรามา สุ่มอาวุธกันนะครับ นี่ผมดูให้แล้วนะครับ VO โอเค กดปิดนะครับ ปิดตรงนี้นะครับ เพื่อนเพื่อนน้องๆอาจจะไม่รู้นะครับ กดปิดตรงนี้ครับกดปิด เนี่ยครับ ตรงลูกศรปิดนะครับ กดไป ออกมาได้นะครับ ได้เพชรเพิ่มเห็นไหมครับ ได้เพชรเพิ่มตอนแรก ผมมีอยู่1,000 เพชร ผมได้มาอีก 2,500 ครับ นะครับ แล้วกดสุ่มนะ ผมจะสุ่มมาอะไรดี ผมชอบแบบไหน ผมชอบเป็นแบบ ผมชอบดาวกระจายครับ ผมสุ่มดาวกระจาย นี่นะครับ สุ่ม วุฒ เห็นไหมครับ ได้ Paypal เพิ่มอีกนะครับ จะได้ Paypal เพิ่มอีกนะครับ นี่นะครับ Paypal ตัวนี้นะครับ 19.12 นะครับ Paypal นะครับ โอเค กด collect เลยครับ ได้ อันนี้ Paypal ผมเพิ่มขึ้นตรงนี้แล้วนะครับ มี Paypal เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ตอนแรกมีอยู่2 Paypal นะครับ เพิ่มขึ้นเป็น 21.88 นะครับ 19 นะครับจุด19 อันนี้ก็ อันนี้นะครับ รูปอาวุธนะครับ เป็นดาวกระจายนะครับ ผมได้ดาวกระจายครับ ผมชอบ อาวุธตัวนี้นะครับ ออกไปครับ เพื่อนก็เลือกเลยครับว่าจะชอบแบบไหน จะมี unlock อยู่ที่900 นะครับ ผมจะสุ่มให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเอาไอ้ ผมอยากได้เนี่ย อยากได้ เป็นในสมอนะครับ เดี๋ยวผมสุ่มจะได้สมอไหมครับ ผมสุ่มอีกรอบนึงครับเอาไม่ได้สมอได้เป็น Paypal อีก 19.70 กด collect นะครับ Paypal ผมขึ้นแล้วผมได้เป็นชิ้นเนื้อ โอเคครับ ผมพอแล้วครับ กด home ครับ ผมได้เป็นชิ้นเนื้อแล้ว เอาชิ้นเนื้อไม่สวยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่ อันนี้ไม่ถูกใจผมเลย เอาเป็นฝั่งนี้อ่ะ เป็นดาวกระจายดีกว่านะครับ ดาวกระจายเป็นดาวกระจายครับ วิธีการเล่นก็กด ตรงนี้เลยนะครับ ง่ายๆครับ กดตรงนี้ ตรงดาวกระจายนะครับ กดไป จะหมุนใช่ไหมมันจะหมุนใช่ไหมครับ หมุนมันจะมี เดี๋ยว มันจะมีอันนี้นะครับเลเวลเรานะครับ เลเวล2แล้วก็ เห็นเครื่องนี้ครับเครื่องปั่นก็คือ เราจะต้องยิงนี้ครับยิงดาวตายให้โดน เนี่ยครับเยอะที่สุดหรือว่า ให้โดนให้หมดนะครับถึงจะได้ ลองเล่นดูนะครับ นะครับ กดนะครับปึ้ง โอ้ ปึ้ง ปึ้ง หมดแล้วนะครับ ผมได้อีก 17.80 Paypal นะครับผมได้17นะครับ กด collect เข้าไปครับ ได้เพิ่มอันนี้อะไรครับได้สมบัติผมกดเพิ่ม ผมเลือกเป็นสมบัตินะครับผมเลือกอันนึง เลือกฝั่งนี้ แล้วผมเลือกฝั่งนี้นะครับผมจะเลือกฝั่งนี้นี่นะครับ ผมเลือก โอ้ได้600ครับ600เพชรเลือกอีกครับ ผมเลือกอีก โอเคไอเจเลือกอีก โอเค อันนี้มัน คราวนี้เขาจะบอกว่า ถ้า อยากได้กุญแจเพิ่มนะครับคืออยากเปิดหีบเพิ่มนะครับ เพื่อนต้องดูไอ้วิดีโอนะครับก็คือกุญแจจะเป็น3นะครับกุญแจที่เปิดหีบตอนนี้ผมกุญแจไม่มีนะครับ กุญแจไม่มีแต่ผมจะดูให้เลยนะครับ ก็คือ เพื่อนที่มาหรือว่าน้องๆนะครับจะได้ไม่ต้อง เสียเวลานะครับดูคลิปผม ครั้งเดียวคือจบนะครับ คือ จบคือสามารถ ไม่ต้องดูถ้าคนไหนชอบวิดีโอก็ อันนี้เข้าไปดูได้นะครับชอบเล่นเกมอะไรเนี่ย นะครับอันนี้เดี๋ยวรอโหลดนะครับ ครับผมปิดโอเคผมเห็นไหมนะครับ เจเพิ่มมาอีก3นะครับ ผมเล่นอีกเจเพิ่ม ผมกดไปอีกอันนี้ได้700นะครับ นี่ได้อะไรครับอันนี้ได้700ครับ โอ้อันนี้ได้ ได้500ถ้าอยากดูอีกก็ดู VO อีกครับเดี๋ยวผมไม่ดูแล้วผมพอแล้ว ผมได้เยอะแล้วพอแล้วครับเรากดตรงนี้ครับเราจะออก no tank นะครับ no tank no tank ได้ PayPal อีกนะครับ อันนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นโฆษณานะครับ รอสักครู่ครับ กดปิดที่มุมขวามือนะครับกากบาท ได้เพิ่มไหมเอาได้เพิ่มผมเป็น เลเวล2นะครับ โอเคแล้วกดถ้าใครอยากได้ เพชรคูณ2ก็กดไปเลยนะครับ เพชรคูณ2ตอนนี้นะครับ แต่ผมไม่กดนะครับผม ไม่ทำให้ดูแล้วนะครับ ผมไม่กดผมก็กด no thanks เลยครับ โอเค เล่นเกมใหม่ครับ ปึ๊บ โอเค อยากดูวิดีโอก็กดคูณ2นะครับเพชรคูณ2ถ้าไม่อยากดูก็กด แปล no thanks นะครับ ผมเป็น no thanks ดีกว่าครับโอเค อีกรอบนึงครับ อันนี้ก็คือเหมือนน้ำผลไม้ให้เราเล่นต่อนะครับถ้าเราcontinue มันก็เป็นโฆษณาอีกแล้ว ก็คือถ้าเพื่อนๆเมื่อกี้จะเห็นว่า มันยังไม่หมดนะครับมันก็เลยให้ เรากินน้ำผลไม้ต่อนะครับอันนี้ผมทำให้ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเสียเวลากด อันนี้กดไม่ต้องกดเข้ามาดูวิดีโออย่างผมนะครับ กดออกไปเลยได้เลยนะครับ โอเค จบ ผมได้น้ำผลไม้เพิ่มโอ้ยผมเอา ผมไม่เล่นแล้วผม no thanks นะ no thanks โอเค ผมกด home นะครับ home มันคือออก บนซ้ายครับกดออก กดออกคราวนี้ มาดูวิธีถอนเงินนะครับกดเข้าไปนะครับ อันนี้มันจะมีอยู่เงื่อนไขอยู่นะครับก็คือเนี่ย เขาเรียกเงื่อนไขการถอนเงินนะครับ เกมพวกนี้จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับก็มีเงื่อนไขนะครับก็คือ นี่ครับ2คล้าย2ดอลลาร์นะครับ2ดอลลาร์2ดอลลาร์เข้า PayPal เนี่ย คุณจะต้องมีเพื่อน120 คน นะครับ120 คน คุณถึงจะสามารถกด ถอนตัวนี้ได้นะครับ เพื่อน20ดูเพื่อนตรงไหนครับดูเพื่อนตรงนี้ครับ เพื่อนตรงนี้ครับนี่ ผมยังไม่มีเพื่อนมากดเลยนะครับ ต้องมีเพื่อน120 คนถึงจะถอนได้คือเป็น step นะครับพอถอน120ได้ก็จะเป็นตอนนี้5ดอลลาร์แต่คุณต้องหาเพื่อนอีก270แล้วกดถอนนะครับ ถ้าคุณอยากได้10ดอลลาร์ คุณต้องมีเพื่อน500 คนนะครับ กดถอนนะครับ คุณอยากได้20ดอลลาร์คุณต้องมีเพื่อน900คน กดถอนนะครับอยากได้50มีเพื่อน 1,980 ก็กดถอน โอเคนี่เข้าใจนะครับวิธีการใส่หาเพื่อนก็ใส่โค้ดผมไปก่อน ใส่โค้ดตัวนี้ใส่โค้ดผมไปก่อนนะครับ 97CRK7 ใส่โค้ด ของเพื่อนที่มาใหม่จะมีอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไอ้โค้ดเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์นะครับ โค้ดผมจะใส่ของเพื่อนๆตรงนี้ แล้วกด ยืนยัน collect ตรงนี้นะครับ แล้วผมจะเอาภาพไว้ดูผมนั่นไว้แล้วล่ะแคปไว้แล้วโอเค นะครับ ก็ลักษณะก็ง่ายๆครับ เดี๋ยวถ้าผมเพื่อนครบ120คนนะครับ เพื่อนตรงนี้ครบ ตรงนี้ผม0นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆกดต่อผมได้เลยนะครับถ้าใคร อยาก Copy โค้ดกด Copy ตัวนี้นะครับ นี่คือ Copy Code นี่คือ Copy Link นะครับ Copy Link ให้เพื่อนนะครับคือเอาลิงก์กด Copy เนี่ยส่งไปให้เพื่อนให้เพื่อนสมัครนะครับ อันนี้เดี๋ยว อันนี้ยังไม่ครบนะครับผมก็มียังไม่มีเพื่อนเลยนะครับ โอเคนะครับ โอเคงั้นก็ อย่าลืมกด Subscribe กด กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเดี๋ยว วันนี้ก็ แค่นี้นะครับขอบคุณครับ